โอ้โหสีสันน่ากินมากครับพี่
ต่อไปนี่ครับเคล็ดลับของเราครับผักกระแยง
นี่ผักผักขยงนะครับผักขยงนานะครับ
อืมนี่ครับผม
นี่คือเป็นอาหารสูตรโอ้ผมหวาดเสียวมันจะหลุดออกจากหม้อครับ มีสิทธิ์หลุดไหมครับเนี่ย
ไม่หลุดครับ
ไม่หลุด <laughs> นี่
นี่ไฟลงครับ
นี่ไฟลง นี่ จะจะมีการตีลังกาไหมครับเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ยครับสวัสดีครับช่อง YouTube ครูแย่ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราจะมา ทำนะครับอาหารให้ท่านได้ กินกันอร่อยอร่อยนะครับอ่าจะอร่อยต้องมีสูตรนะครับผมสูตรของเรา นั่นนั่นก็คือเชฟดอมของเรานะครับเช่นเคยของครัวครูใหญ่ยาวนะครับผม นี่นี่เชฟดอมครับตอนนี้พร้อมแล้ว อ่าวันนี้นะครับเชฟดอนก็มาทำครัวนะครับเพื่อจะทำสูตรอาหาร ให้นะครับแม่ครัวนะครับสำหรับท่านชอบ อาทำอาหารนะครับผมอยากจะถามเชฟดอนครับวันนี้มีมีอาหารเมนูอะไรครับที่จะเอาสูตรมา ทำกินวันนี้ครับผมเพื่อจะให้แม่บ้านได้รู้ด้วยทำกินด้วย
วันนี้ก็จะมีต้มยำปลาช่อนนาครับ
ต้มยำปลาช่อนนา
ครับนาแท้ๆครับไม่ใช่สวน
อ๋อ นี่มาจากนาเลยเนาะ
ครับผมแล้วก็ไข่เจียวกระทะเหล็ก
นี่ไข่ไข่เจียวกระทะเหล็ก
ไข่เจียวฟู
โอเค แล้วก็เครื่องปรุงอะเครื่องปรุง
ก็มีน้ำมะขามครับสำหรับปลาช่อนนะครับ
น้ำมะขามเนาะ ครับผม
ข่าตะไคร้ใบกรูด
ครับ
ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
เกลือ
เอาชีไทยไม่ได้เหรอ
ฝรั่งก็ฝรั่งหัวแดง
เนาะ <laughs> อ่า
เกลือ
เกลือนะครับเกลือเกลือนี่ใส่พอประมาณหรือใส่หมด
ถ้าชอบเค็มก็ใส่หมดเลยครับ ครึ่งโล
<laughs> มีมีน้ำตาล
น้ำตาล
อ่ารสดี
รสดี
ครับ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
พริก พริกเอ่อพริกสดพริกแห้ง
พริกเนาะพริก พริกพริก พริกเขาเรียกว่าชื่อพริกอะไร
พริกจินดาแดง
พริกจินดาแดงนะครับ
ครับไม่เผ็ดมากเท่าไหร่
อ่าแล้วก็
นี่ครับสูตรเด็ดครับ
ครับผมนี่เคล็ดลับ
ผักขะแยงผักขะแยงครับ
ผักขะแยงนะครับผม
ครับผม
อ่ะในขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างครับผม
เราต้องเตรียมน้ำซุปก่อนครับ
เตรียมน้ำซุปก่อนใช่ไหม
ผมเราต้ม
อ่ะ เอา
ใช้ใช้หม้อขนาดนี้นะครับ
ครับหม้อหม้อนี้ก็ประมาณลิตรกว่าๆสองลิตรนะครับผมประมาณนี้
ครับแต่เราทำไม่ถึงเราใช้เราใช้น้ำประมาณ
โอ้ตวงด้วยเหรอ
ตวงครับ
โอ้โหเอาตวงด้วยครับตวงด้วย
เจ็ดกระบวยครับ
โอ้เรากำลังทำอาหารนะครับก็มีนะครับธรรมชาติเลยบ้านผม นกเขานะครับสงสัยมาดูการทำอาหารด้วยมั้งเนี่ย นี่ นะครับปูใหญ่เลย
ครับผม
อ่า
ครับ จะตั้งไฟให้เดือด
ครับ หืม ต้มปลานี่ เราเราต้องต้มใส่หม้อใช่ไหม ต้มใส่อย่างอื่นไม่ได้เนาะ ต้องต้มใส่หม้อครับนี่ครับหม้อครับผมหม้อขนาดนี้นะครับผม
ครับผม
นี่ตวงน้ำเรียบร้อยครับ
ครับรอน้ำเดือดครับ
อ่ารอน้ำเดือดสักนิดหนึ่งโอเคครับตอนนี้น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดเราใช่ไหมครับอ้าวแล้วก็ใส่
อ่านี่เดือดเต็มที่เลยครับผมใส่อะไรก่อน
เราจะใส่ จะใส่ข่าตะไคร้ใบกูดก่อนครับ
อ่าโอเค
เอาข่าเราใส่แค่ครึ่งหัวก็พอนะครับข่า ครึ่งหัว
ครับผม
หัวใหญ่ๆตัดครึ่งหัวซอยเป็นแว่นๆ
อืม โอเค
ตะไคร้ ตะไคร้ห้าต้นครับ
ใส่ห้าต้น
ตะไคร้ห้าต้นใส่ไป
อืม
ตะไคร้ห้าต้น
หกต้นก็ไม่ได้
ได้นิดหน่อยบวกลบนิดหน่อยได้
เหรอ
ครับ
<laughs> อ่าอ่า
ใบมะกรูดฉีกห้าใบ
อ่า ใบมะกรูดห้าใบ
ห้าใบฉีกใส่ไป
เออนี่ครับนี่คือใบมะกรูดนะครับนี่ที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับผมใบมะกรูด
ใช่ไหม อ่าเคี่ยวสิบนาที
อ๋อเคี่ยวสิบนาทีเนาะ
ครับผม
ขั้นตอนตอนนี้ต้องรอให้เครื่องปรุงออกก่อนใช่ไหม
ครับผม
เอาโอเคตอนนี้เราได้ใส่เครื่องปรุงไปแล้วครับ
ให้รส ครับผม
อ่า สมุนไพรอยู่นี่ออกมาหมดแล้วครับผมกลิ่นหอมนะครับทั้งตะไคร้ทั้งใบมะกรูดครับตอนนี้นี่
ใส่ลงไปไปแล้วครับ ครับผม
น้ำเดือดเต็มที่เอาขั้นตอนต่อไปครับผม
ต่อไปจะใส่เครื่องปรุงครับ
ใส่เครื่องปรุง
ครับผม
เอาอะไรใส่ก่อนครับ
ใส่น้ำมะขามครับ
น้ำมะขามเปียกนะครับนี่ครับ
ใส่ไปสิบช้อนครับ
สิบช้อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบช้อนนะครับผม
ช้อนนะครับใส่ไป
เนี่ยแม่ครัวนะครับเตรียมเอาไว้นะครับเอาไว้ทำอาหารเวลาเรา อ่ามีปลาช่อนตัวใหญ่ๆมาทำให้สามีกินนะครับ เกลือ
เกลือหนึ่งช้อนครับช้อนโต๊ะ
ครับ ช้อนโต๊ะนะครับ
ใส่ไป
นี่
โต๊ะ ตาลทราย
น้ำตาลทราย
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่ไป
หรี่ไฟลง
รสดี
รสดีรสไม่เสียนะครับผม
ครับหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไป
ยี่ห้อ อย่างดี โอ้ล้นเลย อ่า
ต่อไปน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะนะครับน้ำปลา
ครับผมครับผม
ครับ
ชอบเค็มชอบอะไรก็เพิ่มเข้าไป
ครับผม ตอนนี้นี่ปรุงละรอรอขั้นตอนอะไรต่อไป
ตอนนี้จะใส่ปลาแล้วครับ
จะใส่ตอนนี้ไหม
ครับใส่ตอนนี้
มาเลยครับผมมาเลยนี่ปลามันนะครับ
เคล็ดลับ เคล็ดลับการใส่ปลาไม่ให้คาวนะครับ
ครับ
เร่งไฟเลยครับ
เร่งไฟให้ร้อนเลย
ครับผม
อ่า
ครับใส่ทีละชิ้นครับ
นี่ ใส่ทีละชิ้นนะครับปลา นี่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 
เคล็ดลับ
ครับหยิบทีละชิ้นนะครับให้มันลวกปลาแต่ละชิ้นก่อน
ครับผม
นี่
น้ำมันเดือดอยู่
ครับ ถ้าเราไม่ใช้เตาแก๊สหัวฟู่แบบนี้ เวลาใส่ปลาไปนะครับ
น้ำหยุดเดือด
น้ำจะหยุดเดือดครับผม นี่คือเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง
อืม
ปลาปลาช่อนนานะครับผม
ครับผม
ได้มานะครับ
ไฟเดือดสุก สักห้านาทีก็ได้แล้วปลาที่ไม่แช่เย็น
รอ รอรอให้สุกก่อนใช่ไหม
ครับผม
อีกประมาณ
ห้านาที
ห้านาทีเอาโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวคอยดูหน้าตามันตอนมันสุกแล้วนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ นะครับน้ำเดือดเต็มที่นะครับตอนนี้ โอ้โหครับ เอฟ ซี ดูหน้าตาครับตอนนี้เดือดผุดๆน่าจะสุกแล้วใช่ไหม
ครับผมเราจะใส่ผักเครื่องเคียงแล้วครับตอนนี้
อ่า ผักข้างเคียง
ครับผม
นี่
ปลาทู
นั่นก็คือ
พริก
นี่พริกนะครับมีพริกขั่วนะครับผม
อะไรพริก ครับพริกสิบพริกพริกขั่วสิบห้าเม็ด
นี่ สิบห้าเม็ดนะครับ
ครับผม พริกแห้งคั่วสิบห้าเม็ด
นี่
พริกจินดาแดงสิบเม็ดครับ
ครับผม
ความเผ็ด
ไม่ต้องพูดถึงเลย
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางก็ แล้วแต่ชอบครับ
อ่า ครับผม
ถ้ากินเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
นี่ นี่ต้มยำ
ต้มยำครับ
ครับปลาช่อนนานะครับ เนี่ยตอนนี้ผมน้ำลายไหลแล้ว หน้าตา
นี่ก็
นะครับต่อไป
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะครับผักชีไทยก็ไม่เอานะครับผม
นะครับฝรั่งอย่างเดียวครับ
ต้องฝรั่งหัวแดงอย่างเดียว โอ้โหสีสันน่ากินมากครับเอฟซี
ต่อไปนี่ครับเคล็ดลับของเราครับผักกระแยง
นี่ผักผักขะแยงนะครับผักขะแยงนานะครับ
นี่ครับผม
นี่คือเป็นอาหารสูตรพิเศษ ต้มปลาช่อนนาต้องมีผักขะแยงนา
ผักกระแยงครับ
เนาะ นี่นี่คือน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
นะครับน้ำมะนาว
ครับ
ใช้กี่ช้อนครับ
สามช้อนครับ
สามช้อนนะครับผม
ปิดไฟครับปิดไฟ
เอาปิดไฟก่อนจะใส่มะนาว
ครับผม
นี่
หนึ่ง สอง
นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะน้ำมะนาวเนี่ย
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
สาเหตุที่ใส่มะนาวสุดท้ายเพราะอะไรครับผม
ความร้อนจะไปดับกลิ่นมะนาวออกหมด
อ๋อรสชาติมะนาวจะหายไป
จะเหลือแต่ความเปรี้ยวเฉยๆแต่กลิ่นมะนาวไม่มี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ สุกแล้ว
สุกแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วโอ้นี่คือหน้าตาต้มยำปลาช่อนนาสูตร
ผักขะแยง
ผักขะแยงนะครับผมดู อ่ะโอเค
ครับ
เอฟ ซี นี่ถ้าหากท่านใดอยากจะไปทำกินนะครับดูคลิปเราสามารถทำกินได้เลยเอาตามนี้หม้อขนาดนี้หรือท่านมีมากกว่านี้
ครับผม
อัตราส่วนท่านก็เพิ่มหรือลดตามที่หม้อใหญ่หม้อเล็กหรือปลาเล็กปลาใหญ่นะครับผมแต่สูตรของเรานั้นก็คือหม้อขนาดใบขนาดนี้ก็ประมาณลิตรครึ่งนะครับผม อ่าหรือสองลิตรประมาณนี้เนาะ ใส่น้ำเท่าไหร่นะใส่เครื่องปรุงขนาดไหนท่านเห็นแล้วนะครับลองไปปรับใช้ดู ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับท่านติดตามนะครับสูตรเด็ดของเราที่เรามาทำ ต้มปลานะช่อนนาให้ท่านได้ดูนะครับเก็บ สูตรนี้นะครับเอาไปทำกินนะครับจะอร่อยขนาดไหนโอเคครับ
ครับผม
สูตรต่อไปนะครับนั่นก็คือสูตรอะไรครับ
ไข่เจียวฟูกระทะเหล็กครับ
ครับเมื่อกี้ดูสูตรต้มปลาไปแล้วนะครับปลาช่อนนานะครับผมอันนี้เราแถมให้เลยเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นสูตรของเชฟดอมของเรานะครับ จะทำทอดไข่เจียว เขาบอกว่าไข่ทอดก็ได้ไข่เจียวจะยากอะไรเทใส่หม้อก็ได้กินแต่มันไม่เหมือนกันมาดูขั้นตอนของเชฟดอมครับผม มา
ครับผม
ตอนนี้เราเตรียมกระทะเอาไว้แล้ว
ครับผมก็มาดูเครื่องปรุงก่อนครับ
ครับเครื่องปรุงเนาะ
แล้วไข่สี่ใบครับ
นะเครื่อง ไข่สี่ใบนะครับผม
ครับผม รสดี
รสดีรสไม่เสีย
ไปปลายไปปลายช้อนครับ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
มันจะกบ น้ำตาลไปปลายช้อน
น้ำตาลน้ำตาล ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
ปลายช้อนพอครับ
ครับ อันนี้คืออะไรนี่น้ำดำๆน้ำมันหอยนะครับผมนี่
มันหอยนิดนึง โอเค แล้วก็ตี
เพื่อสีสันตี อ้าวไม่กลัวมันเจ็บเหรอ
มันไม่ร้อง
ไม่ร้องเนาะ
ตีครับ
<laughs> ตีตี
ตีให้เกิดฟองครับ ตีสักห้านะยิ่งตีนานยิ่งสักห้านาทีก็โอเคอยู่
อ๋อ โอ้โห
นานเกินไปฟองเยอะๆมันจะฟูเกินไปแล้ว
ครับผม
มันแฟบ
อ๋อ
แฟบแล้วมัน ฟูมากมันก็ล้นจาน
ครับ
ล้นจานมากมันไม่สวย
อ๋อเรานี่นี่คือถ้าหากเราอยากให้มัน นั่นมากๆนี่ก็คือตีตีนานๆถ้าถ้าตีครึ่งวันมันจะไม่ได้เต็มหม้อนี่เหรอ
ตีครับ ครับตีนานๆให้เมีย
<laughs> ตีมาประมาณสองสามนาทีนะครับ เอฟ ซี
ให้มันเกิดฟองเยอะ
ให้มันเกิดฟองนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ได้นาทีกว่าๆแล้ว อ่า
ๆอ่ะ
นี่คือนะครับเราแถมให้นะครับจากต้มปลาช่อนนานะครับมาทอดไข่กินด้วย อ่า ติดไฟครับติดไฟอ่า อุปกรณ์นะครับผม
ครับผม ปิดไฟร้อนก่อนครับชากระทะก่อนครับเพื่อป้องกันการ
อ่า
ติดก้นกระทะ
อ๋อ ใส่น้ำมันพืชก่อน
ครับ คือการฉากระทะครับ เคลือบกระทะนี่แหละ
เคลือบกระทะ น้ำมันพืชที่ใส่ตัวนี้ไม่ได้ใส่หมดใช่ไหม
ไม่ได้หมดครับ
อืม ปกตินี้เนี่ยถ้าผมทอดเองนะครับผมจะใส่น้ำมันพืชขนาดนี้พอน้ำเดือดผมก็จะใส่ไข่เข้าไปเลยแต่ของเชฟดอมไม่ใช่แล้วครับผมมาดู อ่าคิดว่าจะใส่หมดเทเอาไว้นะครับผมเอาเหลือเพียงติดหม้อเท่านั้นเอง โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงนะครับตอนนี้ครับผม ก็มีระบบการหรี่ไฟด้วยนะครับ นี่ไฟก็จะประมาณนี้นะครับไม่แรง นี่ ใส่เข้าไปนิดหน่อยเนาะ
นิดนึงครับ ครับ สักตะหลิวกว่าๆผมถ้าใส่มากอมน้ำมันครับ
อืม ครับจะหลีกว่านะครับผม อืม
ครับ ครับ เคล็ดลับการทอดไข่ครับต้องเล่นไฟให้เป็นนะครับใช้ไฟกลาง
ไฟกลางไฟกลางนะครับไหนดูไฟกลาง
ใช้ไฟกลาง มองไม่เห็น
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับไม่แรงมากนะครับผมเอาลองยกหม้อขึ้นสิครับนี่ประมาณนี้นะครับไม่แรงมาก เนาะ นี่เราทำที่ครัวของเรานะครับครัวครูใหญ่ยาวนะครับนอน วันนี้เราก็มีแขกพิเศษของเรานะครับน้องอุทัยครับตอนนี้คือน้ำลายอยู่
ครับเราเทไข่
เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วครับตอนนี้อาหารเช้าเรา
เราจะเทไข่แล้วครับ
อ่าเอาเทไข่แล้ว นี่ โอ้โห นี่ เห็นไหมครับ โอ้โหข้าวสวยร้อนๆของเรา เนาะฟูเลยครับนี่สาเหตุที่มันฟู เราไม่ได้ใส่อะไรพิเศษใช่ไหม
ไม่ใส่ครับ
นอกจากเครื่องปรุงสามสี่อย่าง
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็สูตรมันก็คือเราตีไข่ นะตีนานๆมันจะได้ฟูเนาะ นะครับเนี่ยมันไม่เหมือนเราเลยเวลาเราทอดนี่มันเหมือน ทั้งติดหม้อ ทั้งแบนแต่แต่นะครับผมอันนี้ฟูน่ากินเลยไฟ
เร่งไฟเร่งไฟขึ้นมาหน่อยครับ
เร่งไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ
เพื่อจะไล่น้ำมันครับให้มันให้มันเหลือง
นี่ โอ้โหฟูน่ากินเลยครับผมนี่ โอ้ผมหวาดเสียวมันจะหลุดออกจากหม้อครับ มีสิทธิ์หลุดไหมครับเนี่ย
ไม่หลุดครับ
ไม่หลุด <laughs> นี่
หรี่ไฟลงครับ
นี่ไฟลง นี่ จะจะมีการตีลังกาไหมครับเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ยทันพอดีเนาะ นี่สีสันไม่เกรียมนะครับสวยงาม เนี่ยกลิ่นหอมนะครับถ้ากลิ่นมันออกไปข้างนอกนะครับไข่สี่ฟองนะครับ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหผมหวาดเสียวเมื่อกี้ผมกลัวไม่ได้กินครับผม มีอีกเที่ยวไหมเนี่ยมีอีกเที่ยวไหมเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวเดียวพอ
เที่ยวเดียวพอได้อย่าให้พลาดนะ <laughs> <laughs> สบายไม่ ไม่ได้กินเลยนะครับนี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย โอ้โหภาชนะของเราเตรียมเรียบร้อย
ไม่มีน้ำมันครับดูครับ
ไม่มีน้ำมันแล้วครับ โอ้โหดูดูดูเต็มเต็มเต็มจานเลยครับเต็มจานเลย
ไม่มีน้ำมันครับ ไร้น้ำมันครับ
ไหล นะครับไหลน้ำมันนะครับผม อ่าโอเค เอฟ ซี นะครับวันนี้เราเมนูของเรามีอยู่สองสูตรนะครับนั่นก็คือต้มปลานะครับต้มปลาตอนนี้เราขึ้นโต๊ะอาหารแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่ทานให้กินเราเอาให้แต่สูตรนะครับสูตร ตอนนี้ครูอุทัยนะครับตอนนี้หิวจัดแล้วครับตอนนี้ตักใส่ปากเรียบร้อยนะครับผม นี่อร่อยไหม อร่อยนะครับพูดไม่ออกแล้วครับชูนิ้วโป้งขึ้นมาอย่างเดียว เนาะเอาโอเคผมขออนุญาตกินข้าวครับผม